จะไปไหน
จะไปเที่ยวกับเพื่อนแต่แม่ไม่ให้ไปจะทำยังไงดีครับ ฮะ
อะไร
ฮะ อะไรเหรอ เฮ้ยเฮ้ยแม่ช่วยด้วยเฮ้ยโอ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 ้ยไป ไม่ไป
โอ้ยยายอมแกอยู่นี่นี่เอง
โอ้ย เยออมเป็นยังไงบ้าง
อะไรอ่ะแล้วแกเป็นยังไงบ้าง
เห็นแกพิมพ์มาในไลน์กลุ่มมา
โอ้ ฉันไม่ได้พิมพ์ฉันนั่งดูโทรทัศน์กับลูกฉันยังไม่ได้พิมพ์อะไรลงไปเลย
มันยังไง ไม่แกพิมพ์มากลุ่มเมาอีซอยข้างบ้านนะกลุ่มเราสี่คนน่ะ
หรือแกมีเรื่องกับอีจอยข้างบ้านอีกแล้ว
เออ
ฉันไม่ได้ทำอะไรฉันพิมพ์
อ้าวฉันเห็นแกพิมพ์มาแกจะเถียงฉันได้ยังไงฉันไม่ได้ตาม
ฉันพิมพ์ไปตอนไหนฉันไม่ดู
ฉันเห็นอ่ะดูแกโทรศัพท์แกอยู่ไหน
โอเค มาแล้วก็เมาก็เลยดีกว่า
เออโอ้ยบ้านอีนั้นมันยังไง
เอาก็มีปัญหาอะไรอ่ะมันก็ไม่ยังจอยยังเหมือนเดิมไหม
ลูกอีนั่นมันยังไงฮะ
มันก็ยังพาผู้ชายมาบ้านเหมือนเดิมเลย บี้ข้าวอยู่ในครัวกินหรือยังลูกมีข้าวหมูกรอบแล้วแม่ไอ้นี่มาให้ เบ้ เบ้ แม่เรียกไม่ได้ยินเหรอฮะ หนีเที่ยวอีกแล้ว ไอ้เท่มาเอาตุ๊กตาไปเก็บ
ผ้าคลุมล่องหน
ลมมันแรงจังเลย
แม่ ผมมีมายากลมาโชว์
มายากลอะไรเอ็งไปเล่นเป็นได้ตอนไหน
ดูนี่ เห็นละเห็นละเห็นละ
เอ้า แล้วมันไปไหนอะ
มาแล้วนายกิจ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ใคร
อาจารย์ประจำชั้นครับ
อาจารย์กิจ
เอ้าวันนี้วันหยุดไม่ใช่เหรอ
ไปทำโครงการ
โครงงาน
วิชาอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลยกิจไม่เห็นบอกแม่เลยว่าต้องไปข้างนอกวันนี้
สปช
ครับไปทำสปช.
แล้วนี่อะไรเนี่ยทำไมคุณครูมีอะไรเนี่ย เนี่ยสีส้มๆเนี่ยไม่ใช่แล้วไหนถอดออกมาที่เนี่ยมันไม่ใช่ครูเนี่ยนี่มันตาต้นวินหน้าปากซอยเองไปทำอะไรเนี่ย
ไปเล่นกีฬาสีสปชฉันอยู่สีส้ม
อะไรอ่ะบี้ เป็นอะไร
ไอ้โต้งไอ้โต้งมันอยู่โรงพยาบาลจะไปเยี่ยมไอ้โต้
ไอ้โต้งไอ้โต้งไหนอ่ะแล้วลงมาอะไรก็ไม่บอกจะไปที่ไหนเนี่ย
ง โรงพยาบาลบางปะกง
พากูไปโรงพยาบาลหน่อย
อ๋อนี่ไง เห็นไหม
โอ๊ยมึงเป็นขนาดนี้มึงไปหาหมอดีกว่ามาหามันค่ะ
กดซับยังครับสุดหล่อ
ถึงผมจะกดซับ แต่เขาก็ไม่กลับมาหรอกครับ
จนมาเห็นกับตา
แต่เขาก็ไม่กลับมาหรอกครับ
จนพาใจมาเจ็บ
นาฬิกาหยุดเวลา ให้ลูกไปเที่ยวให้ลูกไปเที่ยวแม่หนูไปเที่ยวนะ
ไปเลย
ขอบคุณครับ
โอ้ยกว่าจะออกมาได้ต้องใช้ skill สะกดจิตแม่นะเนี่ย
โคตรเก่งเลยพี่
มึงจะไปไหนมึงต้องอยู่บ้านมึงต้อง
สุดยอด
ใครเรียกวะ
อยู่บ้าน ไปฝึกมาใหม่ ไอ้มือสมัครเล่นเลย นี่มืออาชีพอยู่นี่
เอ๊ะ มึง อ้าว มึงใครเนี่ย
กูแม่มึง
โอ้กูไม่ใช่บี้
มึงเป็นใคร
กูเป็นอีช่วย มึงตายซะเถอะ ยาสลบช้าง แม่ครับน้ำเย็นๆครับ
แล้วเองทำไมถึงใส่ช้อนมา
อ๋อเผื่ออยากเอ้ยตักน้ำสด <laughs> สดน้ำ เฮ้ย พ่อครับช่วยหน่อยครับ
ได้ลูก
แม่มึงนานเท่าไหร่แล้วนะที่เราไม่ได้เล่นผีผ้าห่มกันนะ นึกถึงวัยหนุ่มสาวไอ้บี้มันไม่อยู่เนี่ยมันอยู่ข้างบน เรียกกันหน่อยไหม เอาไหมแม่มึงแม่มึงแม่มึง
อะไรแวบๆเมื่อกี้อ่ะ
ก็ พ่อเองไม่ไปพ่อทำงี้ไงมือทำงี้ไงเนี่ยจะโอบไงเนี่ยมันก็เลยแบบปุ๊บโอเคไหม
แล้วไอ้บี้มันไปไหนอ่ะ
บนห้องลูกอ่านหนังสืออยู่ จังหวะนี้แหละ พอไหมแม่มึง เริ่มเหนื่อยละเริ่มเหนื่อยละ แต่ว่านานๆนานๆที สามยกไปแล้ววันนี้ ผีผ้าห่ม เฮ้ยทำไร
อุ้ยกระเป๋าขาด แม่จะไปทำโปรเจกต์ครับ
ขนอะไรไปเยอะแยะ
ของทำโปรเจกต์ครับ
ถึงขั้นกระเป๋าขาดเนี่ยไหนได้ยินเสียงอะไรมาดูสิเอาอะไรไปนักหนาเนี่ยแค่ไปทำโปรเจกต์เนี่ยโอ้โหหนักเลย อะไรเนี่ยไม่เห็นมีอุปกรณ์การทำงานเลยมีลำโพงมีเสื้อผ้านี่ ทำโปรเจกต์อะไร
เลขช่วงนี้เรียนเรื่องความน่าจะเป็น
งั้นความน่าจะเป็นที่จะได้ไปก็คือศูนย์กลับบ้านไปเก็บของ จะไปไหนอีกล่ะบี้ หาออกทุกวันเลย
อ๋อ พอดีจะไปสวดมนต์ข้ามปีครับคุณแม่
มึงจะไปสวดได้ยังไงบ้านเรานับถือคริสต์
เปลี่ยนศาสนาแล้ว
ไปเปลี่ยนมาตอนไหน
เมื่อวาน
ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วเข้าบ้านเลยนี่มันยังไม่ถึงสิ้นปีด้วย กลับเข้าไปห้องนอนเลย
แม่เคยนั่งสมาธิไหม
กูนับถือคริสต์
เดี๋ยวจะพานั่งสมาลองนั่งสมาธิจะได้ใจเย็นๆเอามือ มือปล่อยวางทำใจนิ่งๆหลับตาค่อยหลับตา ค่อยหลับตา หลับตาลงหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า แบ๊
จะออกไหมผีเนี่ยมึงจะออกไหม
แบ๊
มึงยังไม่ออกใช่ไหมยังไม่ออกใช่ไหมจะออกไหมผีจะออกไหม
แบ๊
ออกไหม
ออกแล้วออก กับผม ลูกเสือบี้หัวหน้าหมู่พังพรขออนุญาต ไปเข้าเวรครับ ขอบคุณครับ
มึงจะไปเข้าเวรอะไรอีกและชุด